อยู่จ้ะ
ใหญ่ไว้อยู่เนาะ
ตัวใหญ่ๆเลยตัวละ สองขีด สองขีดสองขีด
คือติดหลายทีละ
เงียงเงียงก็ปากคนดี ต้องหักเงียงก่อนปลด
ปลาคัง
อย่า โอ้ คนนี้ไหม
เอ้ยระวังมันปากเด้อ
เอาไป ว้ายขันผู้บอลทำร่างกายหรือว่าอะไรเนี่ยนั่น
ปวดเด้เนาะ
ปวดปวดอ๋อหันนี่ตาข่อยนี่ปวดนี่แต่ว่าเศร้าละ
นั่นเห็นบ่ ดี
แต่ว่าจะหันปากอีก
อืม
เดี๋ยวหาทางออกก่อนกัน มึงดู ทางนี้มันทางออกไป
อืมขันมันโตใหญ่นี่คือสิคักเนาะ
จ้าหันตัวละล้วนนี่ว้ายแสบแล้วนี่
เอ้ยปลาเนื้ออ่อน
นี่คันนี้แฟนนี่ก็โอเคอยู่แต่ว่า เดี๋ยวหาทาง
อืมมันได้กินอาหารท้องปรุงหมดติ
จ้าอาหาร หัวมันเนี่ยนี่ อ่าไอ้เบบี้เบบี้ไปไป แข็งแรงแล้วหน่อยเด้อไป มึงจะฝากใจสอเด้อไป ไปก่อนไปก่อนอันนี้อันนี้ใหญ่ๆทีนี่ เอาก่อน นะฮะ เงานนี่ซุ่มนี่บัน ว้ายพอตาเนี่ยพ่อเราบ่ยอมแล้วเนี่ย
<laughs>
หางยังก่อน หางยังก่อนหางยังก่อน
วิธีคือหักเงียงก่อน
จ้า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  นี่ ยังได้กระบอกนี่ หักเลย
อืม
นี่หักหักขางนึงแล้ว นี่ขางนึง แต่ว่าพิษนี่มี ต้องเพียงแล้วเพียงแรก ไป นี่เห็นว่ามันยุงกันไปเบิดเห็นว่าเขาบ่หักออก นี่เห็นบ้างได้ หักออกปั๊บ อ่าเห็นบ่
มันห้องคือเขียด
จ้า อันนี้ก็ตี ตัวน้อยลงมา นี่หักแล้วไป
อืมตอนนั้นปล่อยเต
ปล่อยปล่อยปล่อยไหลแล้ว ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กนี่เห็นว่ามันจะยุงกันเห็นเขาบ่หักออก นี่ หักเลย น่ะออกเลยบาด ปลดปล่อยปลดปล่อยนี่มา เห็นบ่ออกทางเงียงมันจะออกเลย คล้ายๆคือไปแง่ง
อืม
ไป นี่บ่บ่หักได้เลย ดูดู
เออพันกันหนุนปุ่นเนาะ
ขั้นนี่หักได้
พันกันอุยปุยอ๋อ
แต่ว่าเดี๋ยวหักพันได้อยู่ตัวนี้ มาทิศทางก่อนทิศทางเออนี่ดี นี่เห็นแล้ว ไปไป อย่างแรกนั่นแหละเด้อไปสู่ชีวิตใหม่ ว้ายแบบนี้มันก็บ่ได้เด้อ นี่
โอ้หมู่นี่ปล่อยหมดติพ่อลุง
จ้ะ บ่เอาเสียวอยู่ตัวใหญ่ๆนี่สิเสียวอยู่ เพราะอันนั้นก็ได้ลายไม่น่าได้ลายหรอก
หลายแล้วเนาะ
จ้ะ ไปไป
อืม
แข็งแรงเด้อ
เป็นหลายหีบแล้ว
จ้ะละหีบแล้ว นี่นะนี่ มันคักคันนี้เนี่ย
ปลาคังปลาคังเนาะ
มาเห็นปะของเราปะ มันเกี่ยวกันได้บ้าน นั่นสิละปลายุแก้งนั่นสิละนี่ปลาแย่งสิปลาแย่ง
โอ้ถ้าปลาแยงมันเพิ่นก็สิปลดยากคือกันเนาะ
เออเป็นสิละเออ อันคอยก็ฮักนี่สิละนี่ ฮักกินเบิร์ดทุกอย่างหมดเลยจะคอยได้ปลดได้ปลาแย่งนั่นเกียงกัน
อืม
นั่นเขาไปแสดงใช่ไหมนั่นสิ
อืม
เสียเวลาสินั่นสิ
เออใช้เวลาเนาะ
อืม มันคือปลา
นี่ อ่ะ
ตาวเข้าไป
สานี่ค่ะ
ฮักเงี้ยงสามเงี้ยงหมดเนาะ
ปลาเต็มเลยสานี่
ห้าเงี้ยงนี่มัน
อืมสานี้
ห้าเงี้ยงนี่
เต็มที่
อะไรนี่ นะ